กะทิอัมพวากะทิ100%สบู่อาบน้ำเบบี้ไม โคโรชัว
Oh baby baby I'm sorry เธอพร้อมจะอกหักไหม
ก็เพราะเธอนั้นไม่ใช่เขาฉันก็เลยไม่รักเธอก็ความรักมันมีเหตุผลที่ไหน
ให้เธอรักฉันมากกว่าเขาฉันก็จะไม่รักเธออย่าบอกเธอว่าฉันเสียใจแต่ว่าฉันไม่ได้เสียดาย
เธอหลักฐานที่เห็นว่าเขาดีกว่าตรงไหน ถ้าเธอรู้คำตอบไปแล้วเลิกได้ใช่ไหม
ฉันไม่ได้รักเพราะว่าเขาทำถูกใจแต่ว่ารักเพราะใจสั่งให้รักถึงฉันจะชอบเธอแค่ไหนแต่รักไม่ได้
ขอบคุณเธอทุกเรื่องที่ให้กันมา ไม่เคยมีใครมาทำเพื่อฉันเท่าเธอ ไม่ได้ภูมิใจเลยที่ทำให้เธอใจสลาย อยากจะมีเธออยู่ข้างฉันได้ไหม แต่หากว่าเธอจะไปจากฉันก็เข้าใจ Oh baby baby I'm sorry เธอพร้อมจะอกหักไหม
ก็เพราะเธอนั้นไม่ใช่เขาฉันก็เลยไม่รักเธอก็ความรักมันมีเหตุผลที่ไหน
ให้เธอรักฉันมากกว่าเขาฉันก็จะไม่รักเธออย่าบอกเธอว่าฉันเสียใจแต่ว่าฉันไม่ได้เสียดาย
ก็ไม่รู้เธออยากจะคบกันต่ออยู่ไหม ก็เป็นปัญหาเธออาจเรื่องนี้จะจบแบบไหน ฉันไม่ได้รักเพราะว่าเขาทำถูกใจแต่ว่ารักเพราะว่าใจสั่งให้รักถึงฉันจะชอบเธอแค่ไหนแต่รักไม่ได้
ขอบคุณเธอทุกเรื่องที่ให้กันมา ไม่เคยมีใครมาทำเพื่อฉันเท่าเธอ ไม่ได้ภูมิใจเลยที่ทำให้เธอใจสลาย อยากจะมีเธออยู่ข้างฉันได้ไหม แต่หากว่าเธอจะไปจากฉันก็เข้าใจ Oh baby baby I'm sorry เธอพร้อมจะอกหักไหม
Love me, hate me, want me, play me, do you get it?
Love me, hate me, want me, play me, do you get it?
ขอบคุณเธอทุกเรื่องที่ให้กันมา ไม่เคยมีใครมาทำเพื่อฉันเท่าเธอ ไม่ได้ภูมิใจเลยที่ทำไมเธอใจสลาย อยากจะมีเธออยู่ข้างฉันได้ไหม แต่หากว่าเธอจะไปจากฉันก็เข้าใจ Oh baby baby I'm sorry เธอพร้อมจะอกหักไหม
เวทีไทยนิยมขอต้อนรับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีกระแสนิยมอยู่ในขณะนี้ ALALA ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก ALALA ก่อนว่าแต่ละท่านมีชื่ออะไรบ้างครับ เชิญเลยครับ
คริส ALALA ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิม ALALA ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมจิ ALALA ค่ะ
สวัสดีค่ะ มินนี่ ALALA ค่ะ
เวลาที่เราแนะนำเกิร์ลกรุ๊ปมักจะมีท่าประจำวง ALALA ก็ย่อมต้องมีด้วยป่ะครับ
พวกเรามีท่าประจำซิงเกิลมากกว่าเนาะก็
ใช่
จัดมาจัดมา
แล้วอย่างซิงเกิลนี้นะคะ เป็นท่าอะไรเอ่ย
เป็นท่านี้ค่ะ
อ๋อ
ท่านี้ค่ะ
โอ้โห
แบบเหมือนเชิญชวนนะหรือว่ายังไง
แบบเชิญชวน
ท่าน่ารักขนาดนี้ขอน้องจิ๊บอาราเล่เล่นด้วย
แม้คุณดูเป็นตัวการ์ตูนเลยนะคุณจิ๊บ
การ์ตูนเลย
จะบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปและได้ชมไปคือเพลงที่มีชื่อว่าเสียใจไม่เสียดาย แต่ว่าเป็นซิงเกิลที่ 4 แล้วนะ
ใช่
ครับมันมุกบอกผมว่านี่คือวงที่เรารู้จักประมาณปีหนึ่ง
ใช่
มีเพลงออกมาถึง 4 เพลงแล้วนะมีเพลงอะไรบ้างครับ
กว่าจะเดินทางมาถึง 4 ซิงเกิลเนาะก็ต้องมี 3 ซิงเกิลแรกก่อนนะคะ อย่างเพลงร้องไห้ดังๆเจ็บนะแล้วก็เถียงเก่งสำหรับกระแสตอบรับที่ผ่านมาแฟนๆนี่เขาว่ายังไงกับซิงเกิลที่ผ่านมาบ้างคะ
โหกระแสตอบรับถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อย่างเพลงร้องไห้ดังๆ ก็มีคนนำเพลงเราไป cover ไปแข่งเต้น หรือว่าไปทำคอนเทนต์สนุกๆเยอะมากเลยค่ะ รวมถึงเพลงนี้แล้วก็เพลงอื่นๆด้วย
ค่ะ ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบกันมากจริงๆ เพราะว่าพี่เองก็มีโอกาสได้ฟังเพลงของพวกเราตั้งแต่เพลงแรกเลย
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญเลยต้องบอกว่า ALALA นะคะ เต้นเก่งมาก เมื่อสักครู่นี้เนาะพวกเรารับชมกันอยู่ข้างล่างนะคะ เต้นแบบดุเดือดเผ็ดมันมาก การซ้อมเนี่ยซ้อมหนักไหมคะสำหรับซิงเกิลหนึ่ง
สำหรับซิงเกิลนี้นะคะ ก็ที่จริงมีเวลาจำกัดมากๆเลย เราได้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราซ้อมแบบถี่มากๆทุกๆวันเลยค่ะ
แสดงว่าร่างกายต้องแข็งแรงมากนะ เพราะว่าเห็นแบบมันจะมีท่าที่ต้องลงไปกับพื้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สุดยอด
คือผมชอบมากเลยนะ มันเป็นแรงบันดาลใจจากดนตรีภารตะแบบอินเดียโบราณ
ใช่
ใช่ไหมครับนี่ยังไงเราต้องฝึกโยคะต้องอะไรอย่างนั้นแบบโยคีหรือว่าต้องมีท่าเลื้อยเมื่อกี้เนี่ย
คุณจิ๊บจะลองทำดูก็ได้นะถ้านั่งเมื่อสักครู่มีการบิดไปผมก็ยังคิดว่าพอคุณพูดว่ามีความเกี่ยวข้องกับโยคะมีความเป็นอินเดียโบราณหน่อย
ครับ
เห็นภาพแล้วผมอยากเห็นคุณจิ๊บทำอะไรแบบนั้นจริงๆข้อเข่าคุณยังทำได้ไหม
หนูว่าถ้าเกิดพี่จิ๊บทำตอนนี้เดี๋ยวเทปหน้าจะมาออกไปได้ แล้วอย่างมิวสิกวิดีโอล่ะคะเราได้แบบว่าถ่ายทำเนี่ยนานไหมวิธีการถ่ายทำเป็นยังไงความยากง่ายของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ
ครั้งนี้พวกเราก็ถ่ายทำ ตั้งแต่เที่ยงของวันจนถึง7 โมงเช้าก็เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆได้ถ่ายข้ามคืนเลยเพราะว่าเราอยากจะ present เพลงนี้ให้มีความแฟชั่นแบบตอนกลางคืนนิดนึงเหมือนอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เลยต้องถ่ายตอนกลางคืนนิดนึงแล้วก็ทำกับพี่จีนคำขวัญอีกแล้ว
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
เราเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมอยู่เนี่ยไปดูเต็มๆได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ไปดู MV พวกเราเสียใจไม่เสียดายได้ที่บน YouTube นะคะและถ้าอยากฟังเพลงพวกเราก็ฟังได้ all streaming platform เลยค่ะ
ความฝันของเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เนี่ยมีความตั้งใจยังไงครับ ALALA ครับ
ก็อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของ ALALA ใช่ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตของ ALALA กับเบบี้เอทุกคนที่มารวมตัวกัน
ค่ะ
จำนวนสักเท่าไหร่ดีครับ
น่าจะราชมังค่ะ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ในนั้นเนี่ยต้องมีคุณจิ๊บคุณม่านมุกและผมไปเป็นเบบี้เอด้วย
ผมว่าตอนนี้
มี60,000 กับ3คนนะครับแต่วันนี้เราได้เห็นความสามารถ ALALA วันนี้ขอบคุณที่มาเยือนรายการของเรานะครับขอให้ ALALA ประสบความสำเร็จอย่างที่ ALALA ตั้งใจไว้ทุกคนแล้วก็เป็นขวัญใจของเบบี้เอมีเพิ่มพูนขึ้นไปและมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองในเร็ววันนี้นะครับขอบคุณ ALALA มากๆครับ
เราจะไปเชียร์ที่ราชมังคลา
เดี๋ยวเราพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
คิดว่ารักจะดีอย่างนี้ ไม่คิดว่าฝันจะเป็นไปได้
ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอข้าวราดแกงปักใต้จากร้านจ่าเอกข้าวแกงใต้จรัญสนิทวงศ์48 รอยจังหู้
สวัสดีค่ะ ชนทิชาวังตระกูลค่ะมาจากร้านจ่าเอกข้าวแกงใต้ค่ะ ครั้งแรกที่มาทำอ่ะยายตำกับมือก่อนนะคะยายใส่ใจในลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเช้ามาเขาก็มาให้ยายยายยืนรักสิว่าทำแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าอาชีพยายอ่ะชอบทำอาหารให้คนกินแล้วก็ได้อยู่กับลูกกับหลานมีความสุขเสน่ห์มันอยู่ที่ว่า วัตถุดิบคือมันเป็นเอกลักษณ์ของใต้สมุนไพรอ่ะมันเป็นสมุนไพรที่บำรุงสุขภาพ ถ้านำมาใช้อย่างถูกต้องอ่ะมันได้ต่อสุขภาพหลายๆคนพยายามคล้องความเป็นเอกลักษณ์ของใต้ไว้นะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเจ้าต่างชาติมาจะได้ชิมแล้วถ้าถูกใจเขาก็ได้มาอีก ถ้าใครอยากกินอาหารใต้นะ มาร้านจ่าเอกข้าวแกงใต้จรัญ48ได้นะอยู่หน้าปากซอยเลยอยู่ ติดนนใหญ่เลยมาเลยค่ะ ช่องทางออนไลน์มีค่ะ ติดตามได้ข้างหลังนี้เลยนะ ตาคนใต้คิดถึงอาหารใต้นะ อย่าลืมแวะมาชิมอาหารฝีมือยายนี่เขาคือว่ายายได้มาจากฝีมือแม่นะรับรองว่าร้อยจังหู้